ผลงานการแสดงละครและภาพยนตร์ของชลิต เฟื่องอารมณ์ EP 5 พุทธศักราช 2558 ละครซีรีส์ชุด เลือดมังกร มงกุฎริษยา รับบทมาดามวิกกี้ ตำนานสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ภาค 6 อวสานหงสา รับบทนรธาเมงสอ ภาพยนตร์ พุทธศักราช 2559 สาวน้อยคาเฟ่ รับบทเจ๊สวย เถียนหมี่มี่ รักเธอชั่วนิรันดร์ รับบทอาเปียว แรงชัง รับบทพระยาและเจ้าพระยาสีหราช พุทธศักราช 2561 นายร้อยสอยดาว รับบทจ่าแม้น มนตราลายหงส์ รับบทปู่ของแหวนพลอย นักสู้เทวดา รับบทปราจีน แก๊งเก๋าเขย่าครัว รับบทลุงหม่อม พุทธศักราช 2562 นายยิ้มมะยมหวาน รับบทปู่เผือก พุทธศักราช 2564 รักนอกกรอบ พุทธศักราช 2565 รากแก้ว รับบทอาเกียง พุทธศักราช 2566 หลงเงา รับบทบุญกล่ำ เจ้าสาวบ้านไร่ รับบทปู่รุด ฝากกดติดตามช่องให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ